คนชั่วคนหนึ่งเมื่อได้รับศีลรับธรรมเข้าไปซึมซาบในจิตใจและเปลี่ยนแปลง คนที่โหดร้ายกลายเป็นคนนิ่มนวลสุภาพอ่อนโยน จิตใจที่เคยเห็นแก่ตัวบัดนี้ เปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นความเมตตาปราณีไม่เอารัดเอาเปรียบใครเลย เห็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายความสุขของเราจะมีไม่ได้ในเมื่อเกิดมาจากความทุกข์ยากขื่นขมระทมทุกข์ของคนอื่น คนที่มีคุณธรรมจาคะจะมีความสุขก็ต่อเมื่อคนอื่นได้รับความสุขเหมือนกันกับตนเอง ขอให้ตนเองมีความสุข คนอื่นได้รับความสุขจากตนเอง ไม่มีความสุขอยู่ได้บนความทุกข์ของคนอื่น เพราะนั้นพอเห็นสตางค์เขาหายหนึ่งห้าพันบาทนี่เขาคงจะทุกข์มาก เราจะมีความสุขอยู่ได้อย่างไร นั่นธรรมะมันเข้าไปเปลี่ยนนิสัยคน จากเศรษฐี จากนายทุนหน้าเลือดจะกลายเป็นเศรษฐีใจบุญ นายทุนหน้าเลือดจะตายไป ถ้าคนจนที่เคยชั่วช้าบูชาอบายมุขบัดนี้จะกลายมาเป็นสัตบุรุษผู้รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณกาลเวลาขึ้น คนฉลาดย่อมเปลี่ยนแปลงได้ คนโง่ไซร้ไปแปลง